โอ้ย วาสนาพี่นี่สิ้น สีพินนา สั่งผู้สาวขาวนวลนวล เอ้ย น้อง เครียดให้อ้ายบอกให้แม่ไปขอย่างหนางอลงเฮือนตั้งแต่เดือนหกขึ้น เดซาล่ำน้ำตาไหลลงพื้นปั่นฝนแสนหาไหลขอหน้าแม่ยายเห่าจนเขาสิบ่ยั่ง อ้ายนี่ได้แต่กังโกบซองมองหาเบิ่งน้ำตาของทรายว่าแม่นฝ่ายมันหล่นว่าแม่นส้นประท่านน้อยป่าลอยประน้ำแกงน้ำตาไหลแห้งๆจนว่าท่วมหมู่บ้านคนยานแม่นสันสายขอบว่าอ้ายห้องโฮโพสังกาจนน้ำตาไหลน้องบ่แม่นของดีแล้วจักเหือแจ๋วเหือขาลอยน้ำตาย่องลองจักตึกแห่ใส่มองหยังกะแตกวุ่นวุ่นลังคนถื่นแก้อวนน้ำตาพี่ล้วนล้วนไหลจากทาว่างหินผ่านว่าลิ้นผีบูดล่วงใส่มุ่นดังจนจนว่าคนเขาทวงโซกันแซวซัวจักแม่น้ำหาขัวมันมาแท่แต่ใสผมก็เลยบอกให้น้ำที่ลังไหลมาแม่น้ำตาของผมพองละท่มมองมัวขอว่าตัวนางน้องหนีไปไล่พี่ขั้นแม่น้องบ่หนีเมืองอุบลต้องแรงบ่มีน้ำสิเฮ็ดน้ำเฮ้ย น้อง บัดนี้ลับแม่ป้าสิได้ลองน้ำคองน้ำหาดองป่าฝาให้ตาวมาขึ้นบ้านจักรยานสองล้อน่ะมันนอบ่ต้องใส่เตรียมสิ่งของแล้วก็ได้เลยโกยขึ้นนั่งอ่านออกจากบ้านทำใหญ่เสือมังกือสิไปนำของคืออยู่ไสนอแล้วเสียงคนแซวแซวท่วงไปไสนอพ่ออีเนียม เห็นผมเตรียมท้าจ้อโลดถามสอสนั่นเนื่องผมบอกเรื่องแล้วก็ปั่นจักรยานสิไปนำตาหวานผู้ผลม่านและทำแท่งจักเพิ่นแย่งไปกำทั้งใดบ่ฮู้หอมหรือไปเป็นครูสอมเมียน้อยเฒ่าแก่ปอเมืองอุบลกะบ่พ่ออายหลดบ่มีสุขนำมาถึงเมืองมุกกะรอหาจนล่าอยู่น้ำบาน้ำซ่องกะไปล่องถามไทยจกหอรูปยืนให้เขาบ่ฮู้เรื่องเล่าเห็นแต่บาทอนเท้ามีน้ำว่าหม้อดอถือบางต่อยืนคุ้มว่าบ่มีดอกแถวนี่ว่าซั่นมาว่า
โอ้ยหมอดอนเป็นหยังน้อบัดนี้
หม้อดอกับแมงดา
แม่งดาปนกับต้มน้ำไม้บ่
บ่แม่นแมงดาอยู่ในซ่อง
โอ้ยคนละแนวเด้อซั่น
ถามดีๆก็ยังหายซักไล่เสือเพ่นหนุมานโดดเต้นตามนาแม่แลหลังขั้นสิถามอีกครั้งพยานถึกหม้อดอซับบางต่อลงหัวพองกัวทั้งย่านบ่เป็นกาละแนวนี้ก็เลยหนีทั้งจมถึงนครพนมไปถามรถแท็กซี่เห็นคนมีบ่ละน้อ เขาบอกว่าได้พ่อตั้งแต่เดือนหกเพ่งใส่กางเกงส่งมอดแต่บ่สวมรองเท้า ไปกับคนเมาเหล้าทหารผ่านบ้านทาง นั่งกินเหล้าดองยาอยู่คิวรถนี่แล้วประมาณได้หนึ่งเดือน ปานนี้หมอนั่นเมียนแล้วละเดซ่าเห็นบายขาบายแขนว่าแม่นแฟนกันแล้วเห็นกอดแอวกันขึ้นโดยสารซาเล้งผ่านหน้าบ้านแม่ยายเข่งแล้วผ้าเลี้ยวเขาป้ามอน ผมก็ใจวูฮ้อนคือเต่าทานทันทีมาบ่ท่านพ่อปีกะสร้างมีผัวซ่อนในหัวใจผมฮ้อนจนเป็นอายวู วูสิไปถามลองดูขั้นแม่นแม่นแท้แท้สิจับแง่ขอใส่ฟ้า ถามแม่ป้าแล้วก็พองเก็บม่อนเห็นผู้ใส่ผมจอนและแม่ยิ่งผมมานั่งรถมาถึงนี้แล้วเดินหนีเขาป่าป่าก็เห็นหมอป่าจ่าเว้าแม่นเกาถามเล่ากับหัวอยู่ย่ามเห็นอยู่ตัวละล้านไส้ผู้มายิ่งยังอายแต่ผู้ซ่าน่ะดึงทื่นซ้ำพอดีเดือนขึ้นประมาณสองสามคำป่าบ่สนใจนำต่อจากหันกับบ่หูเห็นมานี่เทื่อเดียวว่าซั่นว่า เป็นวนๆเกี่ยวเกี่ยวลี้ลับซับสนนี่แหละน้อน้ำคนอยากแค้นแสนกันลังคนเห็นไปนี่ลังคนเห็นไปหันกะน้ำตามเขาบอกอยู่ตามซอยตามกอกถามผู้ใดกะแล้วบ่มีแล้วว่าสิเจอ ถามผู้ใดกะเก้อยืนเมอมองหาน้ำขึ้นมาสากลกะวกวนจนข้านภัตตาคารก็ล่องเขาบ่เห็นเงาแม่แต่น้อยอาบอบนวดกะจ้อยบ่เห็นน้อยแม่นตอนค่ำซอกแสกเบิดทุกกรรมบ่เห็นไงไอ้ควรกวนกุถึงผู้พ่านกะบ่เห็นนางน้องบ่เห็นห้อยบ่เห็นหม่องผู้มีของอยู่แต่งามจักไปนอนเล่นน้ำอยู่ใสแท้ แม่อีนูน เอ้ย
โอ้ยเหลือโตนเดซ่าเด้จะมันนำยากเนาะ
นอ
เพิ่นน่ะก็ไปคักเติบเว้ย
น้ำเท่าใดประแทงวุ่นเครื่องขุนมองมัวจักคนตัวคนยุกายกองน่องล้นคือจังคนเป็นบ้าน้ำหาเบิดสุบอนจากสกลนครมาตลาดท่าแลบ่มีแท้มันกวยขิน สั่งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นที่ขึ้นซื้อลือซ่าทำโดยหมาจริงๆบ่มีตั๋วต้ม กินอารมณ์พันตองย่ามใดพ่ออยากเฮาว้าว ว้าวว้าว
ห่วย
ว้าวว้าว
เอาคือบ่โลเว้ย
เสียกันบ่ต้องเว้าสองถ้วยกะจังพ่อเมืองสกลกะบ่พ่อเลยไปต่ออุดรถามป้าสอนลูกมากกะว่าเห็นโดนแล้วเห็นมาขายหัวแหวแถวแถวบ้านเจ๊กวือขายได้สามสี่มือปัดหายจอยนี่บ่เห็นได้ยินว่าสิไปเต้นเป็นหางเครื่องพรศักดิ์ว่าซั่นละว่า
เอาลวงไว้หุ่น
เฮาบ่จักน้ำมันแต่ละวันก็งานยุ่งเทิงถามลุงถามป้าไปมาบ่ฮู้ที่เมืองอุดรธานียังบ่ทันพบพ่อนอแก้วแกนสมรต่อจากหันกะย้อนขึ้นสู่น้องค่ายไปถามยายถามตาว่าแม่นมาถึงพี่ทั้งยายสีละเว้าว่าตัวเฮาได้ยินข่าวมันได้ผัวเป็นคนขึ้นบักพร้าวอยู่ทางบ้านพอใหญ่ยื่นมันสั่นละว่า
เงินหัวหลาย
หากินสูงเว้ยเพิ่นนี่
ผัวนั้นเป็นผู้ขึ้นเมียนั้นปอกไปขายซาว่าผัวมันตายเพราะว่าโตกกเผาว่าสันละว่าผมถามเล่าเทิงสออีหลีบ่หรือเขาซาบัดผมไปถามหาเขาว่าหนีจากนี้แต่ดนแล้วตัวแล้วคุณว่าสิไปอยู่พุ่นทั้งเมืองลมเมืองเลยมีคนเคยไปเห็นว่าอยู่แถวหน้าดวง
โอ้ย
ได้คู่ควงไส้สู่เป็นหมอดูเขาว่าหาดูหม้อแผ่นผ่าน้ำกลตั้งแต่ผัวเขาซากันในหมัวจักว่าแมนหรือใด ผมก็ไปเมืองเลยว่าสิเห็นเป็นแน่เขากลางแพร่กลางผากะถามหาบักอย่างใหญ่เห็นหมอดูอยู่ใสผมก็ไปสอกคนว่นสอกะบอมี เขาว่าตั้งแต่กี้เห็นอยู่ตัวเดซ่าผ้าผัวหาดูหม้อบ่ดนผะเลยห้างมักลูกซ้ายในห่างทางเมืองขอนแก่นแลนน้ำเขาที่ลีบางเดือนนี้ตัวละนอผมก็จับรถห่อมาขอนแก่นทันทีว่าสิเห็นของดีผู้เพิ่นมีแนวทื่น
เออ
ได้สองคืนเขาประทิมเสียใจบักอย่างใหญ่หนีมาทางบ้านไผ่พักอยู่บ้านพ่อผ่องเจ้าของซองกะบอนาน
เอา
แลนน้ำผู้ใหญ่บ้านคนราชสีมาเป็นเจ้าของฟาร์มป่าห่างมีดีได้ว่าซั่นครับว่า
เออดีใจนำ
ขันน้ำไปก็คงพ่อตีนอผมว่าน้ำห่อราชสีมาไปถามผู้ใหญ่บ้านเล่ากะเว้าบ่อำให้ผู้ซอยเขาลำผมบ่อยู่ไปประชุมมาเสร็จแล้วว่าให้เขากุมนอนน้ำซ้ำบ่มีผัวสอนเขานอนน้ำตั้งหลายครั้งผมยังบ่หูหอมบัดผมมาซ้อมๆก็จะหูเหตุเรื่องก็เลยถิ่มไหลหนีสู่มื้อนี้ไปอยู่บุรีรัมย์มาเสร็จแล้วว่าถามผู้ใหญ่บ้านโคราช
เอาไปอีกเหรอ
ไปตัวทีบตัวแดนไว้เพิ่น
แล้วว่า ไล่หนีไปอยู่บุรีรัมย์มาเสร็จแล้วว่า
เออ
ผมสินั่นจมพบแม่อีนุ่นบุญน้อยผมเลยว่อยมากกำบุรีรัมย์คือว่าไปถามพวกแม่ค้ากะจาเว้าเราคือเขาว่าเห็นเราซื้อของเก่าไปขายมีผู้ชายผมหยิกยางน้ำดำปี้ เล่านั่นหวีผมมาตะเวนหาซื้อขวดผมก็ปวดจากพ่อถามสอว่าอยู่ไส เขาว่าอยู่ใกล้ๆในเขตตัวเมืองใต้กุฏิสีเหลืองบอนบอนเล่าเศร้าในหันมาสิครับว่า
โอ้เจ้าอยู่บ้าน
หมอไปน้ำเล่านั่นอยากดมกาวบ่เฝ้าฟัง ขายขวดได้แต่ละครั้งกับเมาห่วงพวงละเมอ ผมก็จนว่าเกิดคักแล้วเด้อของตู่ฮ้อนกะใจวู้วู้คิดอย่าบูเพ่มาง
เออ
นำไปทางเขาเว้าถามเขาแล้วหัวสันว่านี้จากบักนั้นพอมีเรื่องต้อยตีหนีไปอีกละบัด
เอา
โอ้
ขายขวดได้จังสี่หมอนั่นเล่าเอาหมดถือกระเป๋ามาคิวรถจมว่าขิวทินเนอร์พุ่นละเด้อเขาสี่ทั้งเล่าหนีเขาเราทั้งสุรินทร์พุ่นละเจ้าเราไปแล้วเครื่องเดือนมาสั่งเขาว่า
โอ้ยเดี๋ยวจะไปถ่ายแล้วเนาะยามไหนก็ได้
ผมก็จังได้เคลื่อนไปนำอุ่นทุนทำเมืองสุรินทร์ดินดำสวยกระเหม็นเป็นตื้อถ้ามันคือความเว้าของเฮาตกยังอยู่ผมก็เลยทำดูจกหัวรูปยืนให้เขาก็ได้แต่หัวมาเนี่ย เขาว่าขายทั่วขัวน้ำแข็งเป่าอยู่ท่านี่
เอา
ได้เท่าดีขากุดมาแต่งเอาหกร้อย ตายแล้วเด้ทางข่อยสีน้ำหาอีกบ่นอมาจังไดไก่พ่อสาแล้วจังสีเศร้า ผมย่างเข้าไปถามข่าวเท่าดีกุดลาว่าสูญปานมดไตคอยแล้วเด้อเท่า มันยิ่งยาวเสียแล้วเอาเงินหนีบ่มีจงตัวไปซื้อส่งหมดไปจอยบ่ตาวขึ้นมาสารว่า เขาว่าขึ้นรถจากสุรินทร์ผินไปทางสกอตั้งแต่นอวันนั้นขั้นเห็นมันนี่ข้าวนี่พอเท่าดีเล่าจม สิให้ยอดข้าวต้มแล้วสุดแขนแลนส้นสิพ่อเงียนพ่อสนแล้วละตัวตัวหลานภาคอีสานน้ำหมดคดง้อสองไงนำไปใส่บ่เห็นหน้าโง่มาศรีสะเกษเลดเวลานิดหน่อยโตข่อยจังพักกายมาหอดศรีสะเกษเลยได้บัด
โอ้ น้ำคัก
พ่อแต่ใหญ่เข้าสู่สะพานขาวถามข่าวขาวโพทองเสียวสหายนายช่างหมอลำดังแถวนี้เสียงดีและรูปคองสำนักงานโพทองมีหมอลำใหญ่หน่อยหลายลอยมาอยู่นำไผกะหูทุกกำขึ้นซื้อลือซาผมไปหาหมอโพท่วงว่าโตตัวนี่มาสั่นว่า
โอ้โหสิเกต
แม่นว่าโตมานี่มีหยังนอพออีเนียมเฮามาตามของเทียมออกจากบ้านแต่พุ่นบ่ท่านพอดอกพอตุยบ่ได้จำบ่ได้คุยหนีมาแต่เดือนหกหมอฟังผมสาธกกะว่าเห็นอยู่ตัวแล้วว่าซั่นมาว่าเห็นมาแถวแถวนี้บางปลายปีขี่กระต่ายใส่เสื้อลายดอกไม้เฮาจำได้แน่นอนเป็นทรงสีฮ้อนฮ้อนฝ่าวฟังมาฟังไผถามไปใส่นอกครับกะบ่หันมาซ้ำเฮาเลยตามน้ำก้นเอาให้จนเห็นไงเห็นยางเขาหน้าไม่ยืนมัดออกแก่เจของแท้ตัวละมึง ก้นกระจนว่าลึงเข็มสีดจนชาทั้งเสมียนหมอยาให้ว่าจำกันได้ผมนำไปก็เลยพ่อนี่บ่แฟนแม่นและตัวหนูมาขายข้าวขัวอยู่ในซอง พ่อปู่เหลิมคุณลุง
บาดสิเห็นแล้วมาเห็นอยู่ไกลๆ
เอ้ยนอ
คือสิมักแข้งนอเดน้ำจนพ่อ
นำไปเบิดห้อยเท่าพันที่เออ